เรียนคณะกรรมการ ประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต1กระผมนายพิเชษฐ์ ชมหอม ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสำโรงวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ขอรายงานผลการปฏิบัติงาน ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2564 ถึง 30 กันยายน พุทธศักราช 2565 ดังนี้ องค์ประกอบที่ 1 การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐาน ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะ ชำนาญการพิเศษ ตอนที่ 1 ความสำเร็จในการพัฒนางาน ด้านการบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ 1.1 การวางแผนพัฒนา มาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน ผู้อำนวยการโรงเรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษา และผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง โรงเรียนบ้านสำโรงมีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ที่สามารถพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี มีความรู้สามารถนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ ครูมีความสามารถในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ การนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ สถานศึกษามีการบริหารงาน ทั้ง 4 ฝ่ายได้อย่างมีประสิทธิภาพ และประสิทธิผล 1.2 การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนบ้านสำโรง มีหลักสูตรสถานศึกษาที่สามารถพัฒนาผู้เรียนได้ตรงกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น 1.3 การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญและปฏิบัติการสอน การจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ครูจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการวิเคราะห์ผู้เรียน การออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ การเลือกสื่อและแหล่งเรียนรู้ เครื่องมือวัดผลประเมินผลจากกระบวนการเรียนรู้ตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา มีการวิเคราะห์ผู้เรียน การออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ การเลือกสื่อและแหล่งเรียนรู้ เครื่องมือวัดผลประเมินผล มีการปรับเปลี่ยนกระบวนการจัดการเรียนรู้ของครู โดยใช้กิจกรรม กระบวนการ PLC ในการขับเคลื่อน การขับเคลื่อนพัฒนาครู โดยให้ครูจัดกระบวนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญตามสถานการณ์ปัจจุบัน จัดการเรียนรู้แบบผสมผสานมุ่งให้ผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 เกิดทักษะกระบวนการทำงาน มีการพัฒนาสมรรถนะตามหลักสูตร 1.4 การส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ครูมีการพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ในสถานการณ์ปัจจุบัน มีการพัฒนาและพร้อมเรียนรู้ การจัดการเรียนการสอน การนำเสนอผลงานส่งเสริมให้ครูได้พัฒนาตนเอง ในการสร้างสื่อนวัตกรรมและใช้เทคโนโลยี ในการจัดการเรียนรู้ทางออนไลน์ จากหน่วยงานต้นสังกัดจากหน่วยงานอื่นๆ 1.5 การนิเทศ กำกับติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา โรงเรียนบ้านสำโรง มีแผนการดำเนินการนิเทศการศึกษา มีคู่มือแผนการนิเทศการปฏิบัติการสอน ติดตามแผนการสอน มีการดำเนินงานระบบประกันคุณภาพของโรงเรียนตามขั้นตอนการดำเนินงานระบบประกันคุณภาพภายใน กำหนดมาตรฐาน ประกาศมาตรฐานเป้าหมาย จัดทำแผนโครงงานรองรับตามมาตรฐานการดำเนินงานตามแผนงานโครงการ รายงานผลการดำเนินโครงการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา และรายงานผล 1.6 การศึกษาวิเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหา และวิเคราะห์การจัดการเรียนรู้ และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา โรงเรียนบ้านสำโรง มีคุณภาพตามมาตรฐานการจัดการศึกษา ระดับปฐมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน นักเรียนได้รับการพัฒนาการเรียนรู้ จากการรวมกลุ่มชุมชน การพัฒนาทางวิชาชีพครู PLC ผู้บริหารสถานศึกษา ครูมีการใช้กระบวนการ PLC วิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหา และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 มีการทำวิจัยที่เป็นการศึกษา วิเคราะห์ปัญหา และการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา และมีการจัดทำแผน และนำผลการประเมินไปใช้พัฒนาคุณภาพการศึกษาเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน 2. การประเมินการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา 2.1 การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมายระเบียบข้อบังคับนโยบาย และตามหลักการบริหารจัดการกิจการบ้านเมืองที่ดี โรงเรียนบ้านสำโรง มีคู่มือการบริหารจัดการสถานศึกษาทั้ง 4 ฝ่าย และมีคำสั่งมอบหมายงานบริหารจัดการสถานศึกษา ตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และมีคำสั่งมอบหมายงานบริหารจัดการสถานศึกษา ตามหลักบริหารจัดการกิจการบ้านเมืองที่ดี มีการจัดทำแผนคุณภาพการศึกษาระยะ 3 ปี และจัดทำแผนพัฒนาการศึกษาประจำปี พุทธศักราช 2565 ตอบสนองมาตรฐานของโรงเรียนทุกมาตรฐาน สอดคล้องกับนโยบายของสพท.กระทรวง และของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 1ในการขับเคลื่อนพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียน โดยการมีส่วนร่วมของครู และบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียน ผู้ปกครอง และคณะกรรมการสถานศึกษา 2.2 การบริหารกิจการผู้เรียน และส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน ผู้เรียนได้รับการส่งเสริมและพัฒนา โดยมีสภานักเรียนเป็นแกนนำในการดำเนินการ และมีเครือข่ายผู้ปกครองที่ให้การสนับสนุนทางการศึกษา มีการพัฒนาและส่งเสริมกิจการผู้เรียน มีสารสนเทศและแผนปฏิบัติการเกี่ยวข้องกับผู้เรียน กิจกรรมลูกเสือ เนตรนารี กิจกรรมคุณธรรมจริยธรรม กิจกรรม ICT กิจกรรมทางด้านวิชาการ และกิจกรรมอื่น ๆ ที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน 2.3 การพัฒนาดูแลกิจกรรมระบบพัฒนาผู้เรียน ผู้เรียนได้รับการช่วยเหลือตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน 5 ขั้นตอน มีการดำเนินงานดูแลช่วยเหลือนักเรียนเป็นไปอย่างมีระบบมีประสิทธิภาพ นักเรียนได้รับการพัฒนาดูแลช่วยเหลือตามระบบตามสถานการณ์ปัจจุบัน ส่วนที่ 2 ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทาย ในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนครู และสถานศึกษา ประเด็นท้าทาย เรื่องการพัฒนารูปแบบการบริหารจัดการคุณภาพการศึกษา นวัตกรรมการบริหารจัดการศึกษา โดยใช้โรงเรียนเป็นฐานโรงเรียนบ้านสำโรง โรงเรียนบ้านสำโรง มีนโยบายในการพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการสถานศึกษา ระดับประถมศึกษาที่จัดการเรียนรู้ โดยใช้สถานศึกษาเป็นฐาน มีประสิทธิผล เพื่อให้นักเรียนเป็นคนดี มีคุณธรรมจริยธรรม มีการวางแผน มีการคิดวิเคราะห์คิดสร้างสรรค์ สอดคล้องกับคุณสมบัติเด็กไทยในศตวรรษที่ 21 วิธีการดำเนินการให้บรรลุผล 1 ตุลาคม 2564 ถึง 30 กันยายน 2565 2.1 วิเคราะห์ และสังเคราะห์สภาพการบริหารจัดการเรียนรู้ โดยใช้สถานศึกษาเป็นฐานโรงเรียนบ้านสำโรง 2.2 สร้าง และพัฒนารูปแบบการศึกษา ระดับประถมศึกษาที่จัดการเรียนรู้ โดยใช้สถานศึกษาเป็นฐาน โรงเรียนบ้านสำโรง 2.3 นำเสนอข้อมูลและข้อเสนอแนะ และรูปแบบการบริหารจัดการการศึกษาระดับประถมศึกษาที่จัดการเรียนรู้ โดยใช้สถานศึกษาเป็นฐาน โรงเรียนบ้านสำโรงให้กับผู้บังคับบัญชา 3 ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง เชิงปริมาณร้อยละ 85 การศึกษาโรงเรียนบ้านสำโรงทุกคน ในการพัฒนาที่พึงประสงค์ และได้รับการพัฒนาส่งเสริมศักยภาพ เกิดทักษะกระบวนการทางการจัดการเรียนรู้โดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน เชิงคุณภาพโรงเรียนบ้านสำโรงการพัฒนารูปแบบการบริหารจัดการสถานศึกษานวัตกรรมการบริหารจัดการศึกษา โดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้น 3. การประเมินการปฏิบัติตน ในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม 3.1 การกำหนดนโยบาย กลยุทธ์การใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหาร โรงเรียนบ้านสำโรงมีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ที่สามารถพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี มีความรู้ตามที่หลักสูตรกำหนด สามารถนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ สอดคล้องกับนโยบายรัฐบาล กระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 1 3.2 การบริหารการเปลี่ยนแปลงด้านนวัตกรรมในสถานศึกษา เพื่อพัฒนาสถานศึกษา โรงเรียนบ้านสำโรง มีนวัตกรรมทางการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ และเผยแพร่ให้แก่การศึกษาใกล้เคียง โดยศึกษาบริบทของโรงเรียนส่งเสริมสนับสนุนสร้างการมีส่วนร่วมในการบริหารการเปลี่ยนแปลง และนวัตกรรมในสถานศึกษา ให้เกิดการพัฒนาสถานศึกษาอย่างยั่งยืน 4 ด้านการบริหารงานและชุมชนเครือข่าย 4.1 การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ โรงเรียนบ้านสำโรง มีเครือข่ายพัฒนาผู้เรียนอย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียนครู และผู้ที่เกี่ยวข้อง มีการประสานงานเกี่ยวกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลสำโรง ในการวางแผนเผชิญเหตุของสถานศึกษา การตรวจหาเชื้อโควิด-19 ด้วย ATK มีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา ในการวางแผนและแนวปฏิบัติ ในการจัดการเรียนการสอน และช่วยเหลือนักเรียนในช่วงสถานการณ์ปัจจุบัน 4.2 การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา โรงเรียนบ้านสำโรงได้รับการสนับสนุนด้านงบประมาณจากเครือข่ายผู้ร่วมพัฒนาโรงเรียน มีการจัดระบบบริการในสถานศึกษา สร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้แก่ผู้เรียนสถานศึกษา และชุมชน การให้บริการชุมชนและการมีจิตอาสา 5 ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ 5.1 ผู้อำนวยการโรงเรียนได้รับการพัฒนาตนเองและวิชาชีพสามารถนำความรู้ ทักษะที่ได้จากการทำงานตนเองและวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา 5.2 โรงเรียนบ้านสำโรง มีนวัตกรรมการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ให้แก่การศึกษาใกล้เคียง และนำมาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา ขอขอบคุณคณะกรรมการประเมินผู้บริหารสถานศึกษา